คนเกิดวันอังคารมักเป็นคนทรนง นักต่อสู้ ภายนอกดูเหมือนจะเป็นคนอ่อนแอ แต่ภายในเป็นคนเอาจริง สู้ไม่ถอย เป็นคนไม่ยอมคนมาตั้งแต่วัยเด็ก เป็นคนมีอุปนิสัยจริงจังและชัดเจน และเป็นคนที่ให้โอกาสคนผิดอยู่เสมอๆ เพราะมักจะใจอ่อน จึงต้องระวังจะเสียรู้คนรอบข้างที่คิดเอาเปรียบได้ ชีวิตเมื่อวัยเด็กเป็นคนดื้อและดันทุรัง ไม่ยอมใคร มักจะไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของใครง่ายๆ มักจะไม่ค่อยเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆ ทำให้ชีวิตมักพลาดโอกาสดีๆ เพราะมักจะยึดติดกับแนวคิดของตนเอง ไม่ค่อยเปิดรับสิ่งใหม่ และคนเกิดวันอังคารมักมีศรัทธาอันแรงกล้า ชอบฝันใหญ่ ฝันสูง ตั้งความหวังไว้กับชีวิตมาก และจุดสำเร็จที่สำคัญของคนวันอังคารคือ คิดแล้วมักลงมือทำ จึงทำให้คนเกิดวันอังคารมักจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนเกิดวันอื่นๆ เพราะนอกจากจะเป็นคนคิดแล้วยังลงมือทำอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจไม่ท้อ และมีโฟกัสที่แน่วแน่ เพราะนิสัยส่วนตัวเหล่านี้จึงทำให้ประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นส่วนใหญ่เป็นเพียงความสำเร็จแบบธรรมดา เพราะคนที่เกิดวันอังคารยังติดกรอบความคิดตัวเอง และไม่ค่อยจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมักจะไม่มีการวางแผนแบบไตร่ตรองที่ดีพอ ทำให้พลาดโอกาสจุดนี้ไปเยอะมาก ที่ควรจะเป็นจุดสำเร็จแบบสุดๆ จึงทำให้เป็นเพียงแค่ความสำเร็จแบบเล็กๆเท่านั้น นอกจากนั้นคนเกิดวันอังคารยังมีชีวิตที่โลดโผน คือมักจะเจอเรื่องร้ายๆในชีวิตแบบสุดๆ แต่พอจะเจอบทที่ดีก็ดีแบบน่าใจหาย พุ่งขึ้นมาแบบสุดๆด้วยเช่นกัน ผู้ชายที่เกิดวันอังคาร เป็นคนชอบเสี่ยงและชีวิตอิสระ มากกว่าถูกจำลองจากมักอยู่ในกรอบคำสั่ง มักจะเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซาก และตรงไปตรงมาอย่างมาก ไม่ชอบคนที่ปลิ้นปล้อนหน้าไหว้หลังหลอก วางนิสัยเคร่งขรึม และเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ รักบูชาความถูกต้องและความเป็นธรรมยิ่งกว่าชีวิต รั้นจนน่ารำคาญในบางครั้ง และเชื่อมั่นตนเองมากจนเกินไป วัยเด็กเป็นคนที่ต้องถูกให้รับผิดชอบ ตัดสินใจด้วยตนเองเป็นส่วนมาก จึงมักจะเป็นคนที่ยึดมั่นในความคิดของตัวเองสูง บางทีก็เหมือนกับคนเผด็จการ ต้องระมัดระวัง ชอบอ่านจิตใจผู้อื่นด้วยสายตามากกว่าการแสดงออกและคำพูด ผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร เป็นสตรีที่มีความรอบรู้ และเป็นคนที่ช่างเจรจาพาที มีเหตุ มีผลเป็นอย่างมาก เพราะด้วยเป็นคนที่ชอบการศึกษาหรือชอบการต่อสู้หาเลี้ยงตนเองมากกว่า งอมืองอเท้าขอชาวบ้าน ทำให้ผู้หญิงในวันนี้มักจะเป็นคนที่พูดจาจะไม่ค่อยอ่อนหวานนัก และจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าที่ควร ชอบการยกยอปอปั้นสรรเสริญ ไม่ชอบการนินทาว่าร้ายคนอื่น แต่ก็เป็นคนที่มักคาดหวังกับอนาคตไว้สูงจนเกินกำลังไปหน่อย ดังนั้นจึงต้องหมั่นระวังไว้บ้างก็ดี เด็ดเดี่ยวและกล้าได้กล้าเสีย ในด้านความรัก เป็นคนที่มีความรักค่อนข้างดีทีเดียว จะพบรักแท้ที่คบกันไปอยู่อย่างหวานชื่นและสมหวัง อาจจะเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ไปสักนิด แต่จริงๆแล้วแค่อยากสนุกชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้เป็นนิสัย คนเกิดวันนี้เมื่อตกหลุมรักใครแล้วจะคอยติดตามคอยอยู่ใกล้อย่างตั้งใจ ไม่มีวันจีบทิ้งจีบขว้างอย่างแน่นอน เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในใจดี แต่ปากแข็งเมื่อทำผิดจึงไม่ค่อยงอนง้อ ทั้งที่อยากจะง้อใจจะขาด จุดอ่อนของคนวันนี้ก็คือ ด้านอารมณ์ คนวันอังคารนั้นเป็นคนที่มุทะลุดุดันและรุนแรง ด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับความคิดหรือรับฟังผู้อื่นโดยง่าย จุดอ่อนสำคัญจึงอยู่ที่การควบคุมอารมณ์ของตนเอง หากควบคุมอารมณ์ได้ดีแล้ว ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดี